ตะปุ๊ดมีที่ไหนทำหน้าตะปุ๊ดให้ดูหน่อย ทำหน้าตะปุ๊ดยังไงโอ้โห นี่เอาใหม่ที่มันมีมองไม่ชัดทำหน้าตะปุ๊ดอีกทีนึงโอ้ ตะปุ๊ดมีที่ไหนทำหน้าตะปุ๊ดให้ดูหน่อย ทำหน้าตะปุ๊ดยังไงโอ้โห นี่เอาใหม่ที่มันมีมองไม่ชัดทำหน้าตะปุ๊ดอีกทีนึงโอ้ ไหนทำหน้าตะปุดให้มามีดูหน่อย โอ้โห มันอย่างนี้เลยเหรอ
คิกกี้บอย
ไหนทำหน้าตะปุดให้มามีดูหน่อย โอ้โห มันอย่างนี้เลยเหรอ
คิกกี้บอย